สวัสดีอุ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งหมื่นแปดพันคนเลยขอบคุณมากๆค่ะ โอ้คนหลายแท้ คนขึ้นมาหลายแท้ เจ้า ไปเสริมความปังมาแล้วงวดนี้ต้องปังนะคะ ก็ สิว่าจังไดล่ะ ไปหา ไปหาอาจารย์มาไปหาพระอาจารย์มาไปหาพ่อมานะคะไปหาพ่อมาไปหาอาจารย์มาไปหาพระอาจารย์มานะคะก็เลย จะต้องใช้คำว่า ไปเนี่ยที่ไม่ได้ไลฟ์เลยอะค่ะไปเสริมความเฮงความปังให้กับตัวเองนะคะ ให้กับตัวเจ้าของ ให้งวดนี้ให้ปังอีกว่าได้จุดธูปกะให้เลขเจ้าของเขาแน่ อาจจะแต่งตัวไม่เหมาะสมต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้อาจจะดูแต่งตัวแบบว่า ดูไม่เหมาะสมแต่อยากให้เห็นท่อนล่างมากเลยนะคะก็คือ เหมาะสมค่ะท่อนล่าง ดูเหมาะสม คือจึงเจเจไหม งวดนี้มีแนวทางมาฝากนะคะโอ้ใช้คำว่าแนวทางไม่ได้ มี เลขมงคลมาให้ งวดนี้มีเลขวันนี้งวดนี้มีเลขมงคลมาให้ นะคะ มีเลขมงคลมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ไม่ขออะไรค่ะขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังก็พอนะคะได้ไปแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่ก็ฝากรัฐบาลไทยกินแล้วแบ่งเราด้วยนะคะ นี่กินแต่เจ้าของหลาย สีอ้วนอืดลืดเบิดแล้ว แบ่งให้เฮากินแน่ ประชาชนผอมโซหมดแล้ว รบกวนแบ่งประชาชนกินด้วยนะคะ มาสวัสดี สองหมื่นสี่พัน คนนะคะเกินเป้านะคะกะว่ามาไลฟ์เวลาเนี้ยขอสัก ห้าพัน คนก็ปลื้มจิตปลื้มใจแล้วนะคะทะลุไปยันหมื่นคนตอนนี้ไปที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย คนแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามที่ยังเมตตาถึงแม้คนดู สองหมื่นห้าพัน คนจะมีคนเกลียดอยู่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนก็ตามนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเนาะก็เข้าขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะคะวันนี้เรามีเลขมงคลมาให้นะคะเป็นเลขมงคลนะจ๊ะเป็นเลขมงคลนะ ใครได้ไปแล้วนะคะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเอาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วมีรีวิวนะคะซื้อเลขตามแนวทางที่หนึ่งให้นะคะซื้อเอ่อลอตเตอรี่ตามแนวทางที่หนึ่งให้ถูกรางวัลที่ห้านะคะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะถูกรางวัลที่สี่นะคะเยอะมากๆเลยขอบคุณทุก ทุกๆรีวิวทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันนะคะส่วน ใครที่หนึ่งทำไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะจะพยายามแก้ไขและปรับปรุงให้นะคะให้จะพยายามให้มันดีที่สุดนะคะแต่ถ้าจะให้ตรงตามที่ทุกคนต้องการอาจจะทำไม่ได้ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะเออ นั้นนะคะคือหนูอยากให้เข้ามารู้จักกันก่อนและเข้ามาคุยกันก่อนว่าหนูเป็นคนแบบไหนเนาะ คือ หนึ่งจะไม่ก้าวร้าวกับคนที่ เขาไม่ได้แบบ คือ แต่ตอนนี้หนึ่งไม่ไม่สนใจแล้วนะใครอยากด่าคือเจอทุกวันเลยนะเจอทุกวันเลยจริงๆสวัสดีนะคะเห็นทุกหวยเท่าไหร่คะแม่เพิ่งมาสวัสดีคุณฝ้ายคาวาอี้ครีมสมแดงเกาหลีกินเซง whitening ครีมฝ้ายคาวาอี้ เห็นทุกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อยากเก่งภาษาอังกฤษจังเลยแต่ว่า ภาษาไทยยังว่าบ่คล่องเลย ห้างเปิดรอแล้วนะ ห้างเปิดรอแล้วก็ จัดไปเลยสิคะเข้าห้างไปเลยสิคะ หลายๆที่ก็คลายล็อกดาวน์แล้ว สนใจแหวนปู่ ชอบแม่หนูว่าขอบคุณค่ะ จะบอกว่า ได้กล่องพัสดุไปปั๊บเปิดกล่องพึบ ดูที่มีอะไรอยู่ในกล่อง แล้วเงียบไว้อุบอุบไว้อุบอุบไว้ก่อน ถ้าคุณเอามาโพสเอามาปล่อยปุ๊บคนเสียผลประโยชน์ก็คือคุณเลยนะ ฉะนั้นอุบไว้ก่อนเลยหาก่อนเลยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ เจ็ดเก้าสองใบขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะพี่โอขอบคุณยินดีด้วยนะคะครูโอค่ะ ถูกหวยสิงห์ติดสาธุด้วยค่ะ พี่เหมาใช่ไหมอ่านถูกไหมสถาด้วยหัวใจ และปังมากจริงยิ่งรู้ใจยิ่งรัก แม่หนึ่งละเลยน่ารักแม่แอฟขอบคุณค่ะแม่ก้อย ขอบคุณแม่ก้อยค่ะอยากอยากช้อปปิ้งแล้วไปห้างกันเนอะพี่วิเนอะอยากไปช้อปปิ้งแล้วเนี่ย ปังไม่ไหว
ยาอยู่ที่ดาว
อ๋อเจอเหรอ
คนส่งรูปยาที่อยู่ที่ดาว
ลูกน้องเป็นไงบ้างลูกน้อง
เนี่ยคุยกันอยู่เนี่ย
เหรอ แผนที่คิดไว้เลย แผนที่คิดไว้เลยได้ปุ๊บอุบไว้ก่อนเลยอุบอุบอุบไว้ก่อนอุบอุบ ดึงดึงดึงเฟซนี้เลยสิ คนแม่ มันแกล้งหนู เก่งมาก มีใครเป็นมั่งแบบ เออเนี่ยชอบนั่งห่อไหล่แบบห่อลงเนี้ยเลยนะ พยายามนั่งแบบ ไม่มีใครมาเก่งมากหน้าไลฟ์เลยเนาะเหงาไปเลย ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะ ขอโทษค่ะ
ใช่ใช่เจ๊ก็คิดงั้นเหมือนกัน
ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปนะใครที่ทักไปหานั่นคือมิจฉาชีพ ซี เอฟ แล้วทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นบัญชีมีบัญชีเดียวสังเกตชื่อบัญชีนะบัญชีจะต้องเป็นบัญชีบจกพิรดาเครื่องรางความรวยแปดแปด ถ้าเป็นบัญชีอื่นคือปลอม หน้าแบบอิ่มๆด้วยแหละกล่องสุ่มสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะกล่องสุ่มสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ที่มาไลฟ์เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันเพราะว่าจะไป อันไหนเหรอคะที่หนึ่งใส่อยู่มหาเศรษฐีค่ะ หนึ่งใส่รุ่นมหาเศรษฐีอยู่แต่ถ้าอันนี้ที่หนึ่งใส่เมื่อกี้หนึ่งเพิ่งถอดออกคำหมากค่ะ อุชามาปังมากเจ็ดเก้า ดึงมั่งเต้ ดึงน้องหน่อยเต้
อืม
ดึงแฟนนี้หน่อย
อ๋อ
โอ้เหงาอยู่เนี่ย หนึ่งปักหมุดอยู่นะทุกคนเห็นไหมคะ เงาแม่ ไม่เอา ไม่เอา นะหนึ่งมีเขี้ยวน่ะ
อืมนะ
คำหมากจะช่วยในเรื่องของค้าขายค่ะ
อืม
เน้นค้าขายเป็นหลักเลยค้าขายโชคลาภ ค้าขายโชคลาภการเงินนะคะ คำหมาก เยอะไม่ไหว
คิดดีไม่ได้เลย
เยอะเยอะไปไป
ไม่มีอ่ะมีแค่นี้แหละ
เก่งมา
ไม่มีคนส่ง
ก
นั่งตบมือคนเดียวหน้าไร
ล่าสุดตั้งตบมือหน้าอะไรแล้วนะฝากบอกด้วย
นั่งตบมือคนเดียวแล้ว
มึงทำกูแบบนี้เลยเหรอ
บอสครับทำไมสวยจังครับ
เบรกล้อลาก บูชาทุนปังทุนสาธุด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนึ่งขอลงแนวทางในกลุ่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเอามาแจกนะคะ เรียกป๊าป๊าให้หน่อยเลย แม่มาเหมาเฉาก๊วยหน่อยอ่ะได้ อ่ะได้ อ่ะได้งวดนี้บอกก่อนนะหนึ่งตัว ชอบ ชอบเลขสี่ค่ะ งวดนี้ชอบสี่ บนากนี้อยากสีก็ไล่คือฮอดก็ไปหา
อย่างนี้เหรอ
ขึ้นบ่อยค่ะผู้เดียวผู้ใดผู้ใดผู้ใดอีกแล้วผู้เดียว ขึ้นบ่อยค่ะผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดขึ้นสั้นก็ ก็
เย็ดกัน
เอ้ย
โอ้ยไหลอยู่นะ
อะไรอยู่เลยให้เรามาอยู่มาเย็ดตรงนี้ไม่ได้นะพ่อนะ แม่ไรอยู่นะ จุ๊บเมงหน่อย จุ๊บเมงก่อน
หวาน
น่ารักเหมือนเดิม จะหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันขึ้นอยากใจหลายบนากันนี้อยาก
อะไร
กันหลายคือทอดก็ไปหา ขึ้นบ่อยากฮักผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดขึ้นสั้นก็ กันซื่อๆก็ได้น้องลา แล้วน้องสิลงฮักอายก็บ่ว่าคันถึกใจ ค่อยไป ต่อจริงๆเราชอบสี่สี่นะงวดเนี้ยเชื่อไหม อุ้ยชอบสี่สี่เฉยเลยอ่ะ
สี่ต้องมาแล้ว
อืม
ต้องโดนแล้วปะ
เราน่ารักที่สุดในโลกแล้ว
อืม
ทำได้แค่ครับ พรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุกให้หนูหน่อย เจ็ดโมง
อืม
<laughs> ทุกคนเห็นด้วยเหรอเห็นเหรอ ตอนตอน
เห็นอะไร
สามีจุ๊บ
เห็น
เอวานอกสื่อ
อืม
อะไรอ่ะ ชมหนูเหรอ
ย้ายทีมแล้วมั้ง
อ่ะมันไม่กลับบ้านแล้วไอ้นั่น ลูกน้องหนูอะนักปั่นหนูอะ
อ้าวมันไม่กลับเหรอ
ไม่กลับนี่อ่านดิข้างบน กินเหล้าอยู่กับตัวเอง
อืม
ไอ้ลูกน้อง ไอ้มือขวา โดนไป ลักมาเว้ากับข้าเจ้าเดี๋ยวมีใครมาขอเพลงเมียหลวงควงปืนไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องดูคนของ
ลักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดน ไป แต่ยามใดเรียนว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง โดนยัง เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแน่ถึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี จูขบอยเป็นกำลังใจให้โอ้ย ยังยังอยู่กันเลยเขาเลยเขาซื่อสัตย์อยู่เด้อ
แล้วก็ชงอยู่แล้ว เปิดร้านกาแฟแล้วนะ ทั้งชงทั้งปั่น
เออ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยเด้อ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะ ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปมิจฉาชีพ นี่
อืมกูก็ชงต่อไปเลยจ้ะ
อุ้ย หนูหนูว่าหนูควรจะต้องไป สระผม ขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว พวกมึงนี่นะพวกมึงนี่หนอ เขาจะเชื่อไหม
อืม
เสียงเขาจะยันยาน้
โอ ย
งวดนี้ เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียวสี่สี่ สี่สี่ หนูชอบ หวยกับปังเสียงก็หมด <laughs> โอ้พี่กระโปเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเสียงหนูคือจิ้งหรีดบ่ค่ะคือจิ้งหรีดห้องบ่ อย่าให้หนูทำเลยค่ะเพลงอะสงสารคนที่เขาจะต้องได้รับฟังเถอะค่ะให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ปกติถ้าเขามาฟังนี่คือพนผวาเลยนะคะ สี่สี่เม็ดเดียวก่อนเอาไปก่อนสี่สี่ อ่ะให้แล้วนะสี่สี่เร็ว บันทึกไว้สี่สี่ ขอบคุณนะคะพี่เฉลิมชัยนะคะ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักหาลูกค้ามิจฉาชีพนะคะ ขอเพลงเมียหลวงควงปืนออย
ใครขออ๋อออยเหรอ
ออยมึงจะมาของี้ไม่ได้ออย
ออยก็เขายังชั่ว
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น ถ้ากับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ซีนคอเฮียร้องไม่ได้ ลิขสิทธิ์เข้ากูอีก
ร้องยังไงให้ลิขสิทธิ์ไม่เข้าไหนลองให้ร้องร้องดีกว่า
ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้
หนังเตยอยู่ไหม
อยากบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตา คุณกล้วย อาจารย์ยังไม่ได้เปิดอ่ะ รออาจารย์เปิดก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาบอก ได้ไหมอ่ะ พี่ไม่อยู่กับเจ้าเนนเหรอสิบปัญหาแล้วครับ เค้งกล่องเช้าใครตอบไหวแย่เลย ดีนะเป็นเสียงดีนะถ้าเป็นเสียงดีอยู่นี่แปลว่า โจก มึงจะวิ่งผ่านไฟแบบนี้ไม่ได้มืดเลยตะกี้อ่ะไอ้จกวิ่งผ่านอ่ะเป็นเงาเลยอ่ะไอ้จกอ่ะ
จบ มึงอย่าร่วมกูนี่นะ
แหมมึงร่วมกูวิ่งนะกูบอกก่อนกูทิ้งลูกค้าไว้นี่แหละ
ถ้วยตรงก๋วยเตี๋ยว กระเด็นกระดอนอ่ะ
กระจายอ่ะ เมียหลวงควงปืน จะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตาย
ตายแน่ๆ
มันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียวจัด แผ่นทองพี่ฟูเหยินคุงน้องคิดถึงจังเลย โอ้ยแม่น่ารัก ดูนี่มีความสุขเพลินเลยขอบคุณครับ สร้างหินถูกหวย เอ๊ะพิมพ์ผิดใช่ไหม แผ่นพลิกดวงชะตาทำหมดแล้วนะคะทำพร้อมกับหนึ่งที่ไปใต้เลยค่ะขอแนวเรียกวิ่งวิ่งสี่โลดค่ะแล่นสี่ค่ะตุ้มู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 แล่นสี่ไปเลยค่ะแล่นแล้วก็ซีซีซีแล้วก็แล่นแล่นแล่นแล้วก็ซีซีซีโลดค่ะถ้ามันเลือดนักสู้ค่ะถ้ามันเลือดนักสู้อยู่แล้วค่ะแล่นแล่นแล่นแล้วก็ซีซีซีโลดค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้มันซีมาอีหลีค่ะถ้าเบิงโลด แล่นแล้วก็ซีแล้วก็แล่นแล้วก็ซีโลดค่ะ อันนี้ภาษาอีสานนะคะถ้าเป็นภาษา ภาษากลางคือวิ่งเย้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 นะคะ คุณขนมหวานไปไหนมา วันนี้สวย ปวดฟันเนี่ยเดี๋ยวจะไปถอนฟันแล้วก็จะทำฟันใหม่ อันที่ใส่อยู่คือฟันปลอมนะคะ พวกก็ตบร่วงไปหมดละฟันจริง
ก็คิดดูเอา
ฟันจริงคือพวกตบร่วงไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว เลยใส่ฟันปลอมอยู่ อีบอยมันหานะ ให้หวยผิดงวดเดียวเองเลย
สุด เออ
ไม่อยากทำกับหนูขนาดนี้เลย
เดี๋ยวพี่คิดว่า
เออสีที่ไหนดีเอ้า พูดได้เหรอพูดได้เหรอคะพี่จี้ พูดได้เหรอคะพี่จี้ พูดไม่ได้นะคะพี่จี้ค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะแลนสี่โลดค่ะแลนสี่โลดค่ะ อย่าไปนอนซีซื่อๆค่ะนอนซีซื่อๆบ่ได้มันต้องแลนซีค่ะ ธนาคารกสิกรไทยศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสี่ใช่แล้วค่ะศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสี่หนึ่งห้าสามใช่แล้วค่ะคุณอันธิกา นี่น่ารัก เงาแหม แผ่นทองอาจารย์อ๋อแผ่นทองได้มาแต่ยังปล่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังมาไม่ครบกลัวปล่อยแล้วเดี๋ยวของไม่พอเดี๋ยวมีปัญหาของยังมาไม่ครบค่ะส่งตามมาอยู่ค่ะ ว่าหนูต้องกลับก่อนวันนี้หนูมีธุระในกรุงเทพ ชมกันใหญ่เลยวันเนี้ย